ในแคนบอกดีอยากอยาก
พี่จ้าเอ็ดแล้วนะเตรียมเลยอีกยี่สิบวิ เวลาพร้อมนะ
เอาดิเอาดิ
สิบวิพี่
เอาก็มันเป็นเรื่องเลย
หนังมันไม่มีอะไร
โอ้ยเสียงดังเลยเฮียกูพูดเล่นไม่ได้อะไอ้เฮีย
สิบวิพี่สิบวิ ห้าวิพี่
มันมาแล้วมาแล้วแคปเลยแคปไว้แคปไว้
ไม่ชอบหนังแนวไหน
ห้าวิห้าวิ
หน้าครับ
ห้าวิส
แม่ชอบหนังเรื่อง
หนึ่งวิ
หน้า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 ถอดถอด
ห้าเอ็ดแล้วพี่
อ๋อ ชอบดาวที่ทหารอะที่เป็นทหาร
เอาหน้าเหรอ
พี่พี่ไลน์หน้าจอได้
เกม
อืม
พี่ไลน์หน้า
ดู
อืมอืม
จอได้
อ้าวแล้วใส่เฮดเกียร์ได้ปะกู
คือตั้งแต่ตอนนั้นที่คุยกับย่าแม่
ไม่ไม่ใส่เบเล่
ถ้าใส่เฮดเกียร์แทนอะ
ใส่เบเล่เลย
หนังแบบว่า
เบเล่ปกติ
มันได้รางวัลด้วยนะหนังเลยอะ
ไลน์หน้าจอได้ป่ะผมผมขอดูด้วยเด็
ไอไอยอดไอไอ
ที่ที่ที่ไม่ตั้งค่าเลยวะ
เหนียวเจ็บ เป็นอะไรเนี่ย
เป็นหนังแบบว่า
เป็นอะไรเนี่ยเริ่มจริงจังเหรอ
เชื่อม
พี่ออมไลน์หน้า
เชื่อม
ปล่อยไหม
จอได้ปะ
สัมพันธภาพไอเนี่ยเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยนะ
โอ้โหเฮีย
ก็ค่าถามว่าใส่ได้ไหมเองก็
เตะอะไรมันได้
เขาบอกไม่ไม่ไม่
สัตว์หน้าจอได้ไหมมันจะแหลกๆหน่อยดิเน็ตเพราะในพี่ไม่ค่อยดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องไรไม่ต้องไรกัน
ของพี่ไลฟ์ในเฟซอะ
เราไม่เจอตอนนี้
ในเฟซในกลุ่มอะ
กัดใช่ไหมกัด
กลุ่มแคนอะ
ในเฟซ
ใช่ไหม
ในเฟซไม่แหลกว่าแต่ในเฟซไม่แหลก
กัดเหรอ ฮะ เป็นไรฮะกัดไม่ใช่ไหม กัดจริงจังเหรอฮะเอาไหม
พี่มึงไม่ใส่เบเล่ไง
ก็ไม่มีสายยางทำไม
เอากัดกัดดิกัดดิกัดดิฟาดดิกัดดิเอากัดกัดดิ กัดดิ
ข้าเกลียดบอลล่าวะ
เอาไอ้กู้ไม่กด
ใส่ใส่
เอา
ไอออฟออฟมันมีนี่ด้วยนะ
เอาไหม
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
มันมี เอ เอ ห้าศูนย์ด้วยนะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยนี่แม่งชิงเหลี่ยมนะกูว่า
เอาไหม
ดีเลยกี่นาทีเนี่ย
นาทีสองนาทีเฮ้ยสู้ๆเพื่อนกูขอโทษกูขอโทษ ขอโทษจริงขอโทษจริง
ออกให้เขาออกให้เขาเอา หรือว่าไอ้นี่มา
ดีเลยกี่วินะพี่ดีเลยกี่วิเล่นรับเล่นรับยอม
ไม่เขาออกให้เราแล้วอะ
ออกออก ออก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 
ว่าเรา เราเข้ามาไม่ทัน
ออกออกเพื่อน
เบาๆก่อนนะแม่ต้องแข่งพีบีต้องแข่งเกมก่อน
ข้าไม่ได้เปิด
แป๊บหนึ่ง อย่าพูดดังอะ
คุณ
ดีเลยกี่วินะพี่
เออไม่ต้องถามเงียบกว่ากูขอสมาธิดิ
โอเคโอเค
คุณครับ มันมี เอ เอ ห้าศูนย์ด้วยใช่ปะ
กูกู เอ เอส ห้าศูนย์อะ
มันก็มีนะเว้ยระวัง
อืมได้
คุณบอลล่าได้จ้ะ
ใจเย็นพี่สู้
เดี๋ยวกูขึ้นบนนะเดี๋ยวกูขึ้นบนเงียบใจเย็นใจเย็น
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยไม่ได้ยินเสียงอะไรอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแหลก
นี่ไง มันปืนพก
แหลกอยู่ล่างอยู่ล่างบนสองล่างตรงเคาน์เตอร์สอง ไปบนหนึ่งล่างเคาน์เตอร์สอง
เดี๋ยวรอแม่ง ทำไม
Mission fail.
เอาใหม่เอาใหม่ใจเย็นใจเย็น
Okay, let's go.
วอทีทูมาละวอทีทูมา ใจเย็นนะเพื่อนยังยังไม่ต้องรีบดัน เราอยู่บ้านเราได้เราเล่นได้
ข้างบนตัวหนึ่งเชี่ย ตัวแม่งโคตรเกินเลยอะ
ใช่มันไม่ตายทีนึงอ่ะเหี้ย
ห่วยเอ้ยใจเย็นดิใจเย็นใจเย็น
มีตัวยิง
อย่าเพิ่งเอาฐานอย่าเพิ่งเอาฐานเรา ห่วยเอ้ยเสียงดังยังวะ
Mission fail. All right, let's move out.
มัน ตายเว้ยนัดหนึ่งอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
อยู่ข้างบนตัวหนึ่ง
อ่ะ
เล่นยากกว่ามุมแม่งเยอะอะไอ้เหี้ย
หัวเลย
คู่หลังมาแล้วเยอะ
ห่วยเม็ดเดียวไม่ตายเฮีย
มันไม่ตายทั้งทีมอ่ะเม็ดหนึ่ง
โอ้ยใจเย็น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 
ฆ่าไม่ตาย
Mission fail.
ใจเย็น ล่ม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 
Okay, let's go.
ดันแม่ง
เงียบๆก่อนแป๊บนึง
ห่วยหน้าหน้าหน้าตรงตรงในหินอะตรงซอกหินอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ดูดิไอ้เหี้ย โอ้มันไม่ตาย
ใจเย็นเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นฟังกูใจเย็น
พี่กูเล่นตามที่ผมบอกเลย
เออเงียบก่อนเงียบก่อนใจเย็น
Mission fail.
ห้าศูนย์นี่ว่า
Okay, let's go.
ใจเย็นใจเย็นเล่นแบบมีสติเรียกวินได้เรียกวินได้
สวยกูสวย
บนบนบน บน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 หนึ่ง บนหนึ่งคอปเตอร์หนึ่งคอปเตอร์หนึ่ง มึงแยกยิงเลยไอออมยิงบนอยู่ ออมเอาคอปเตอร์เอาคอปเตอร์ก่อน
เออไหนวะ
คอปเตอร์อะคอปเตอร์พังเลยอะ
เตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์
ล้วงขวาเข้าเออน่ะห่างคอปเตอร์อะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เห็น
จบแล้ว
Red team win.
ห้าศูนย์เลย เย็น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 
มันยัดอะไรมามั่งวะ
เย็นเย็นเพื่อน
สู้สู้สู้
ไม่ไม่ใช่ เฮ้ยของเราแคปไว้ยัง ฮัลโหล
ฮะ
ยัง
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวไปแคปจาก stream ก็ได้ เย้แพ้เฉย เย็นเย็นนะ จะตียังไงให้ได้ห้าศูนย์เลยงั้นนะ ยากว่ะ แต่ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยแม่งอายุแก่มีลูกมีเมียอะไรชิบหาย
ไอ้มุมโขดหินที่ผมบอกยิงสอยบนได้ถ้าพี่ไม่ขึ้นบนกันนะถ้าพวกมันไม่ขึ้นบน
ไม่
Okay, let's go.
คือพี่ยัดมันไปแล้วนัดหนึ่งมันไม่ตายก็ตีเลย
โอ้โห
Headshot.
ห่วยเสือกแม่นว่ะบนบนบนหินนะ
พีสาม
เพื่อนเพื่อนอ้อมซ้ายอ้อมขวาเลย แพ้แล้ว เล่นให้เต็มที่
Mission fail.
ตามไม่ได้แล้ว
Okay, let's go.
บนบนบน
โอ้โห
อุ้ยแหลกอะ หลังหลังหลัง
อยู่กับที่อยู่ไม่รอดหรอกอยู่กับที่
Mission fail.
ต้องเล่นเหลี่ยม
Okay, let's go.
ด่านนี้เหลี่ยมเยอะ เล่นเล่นไปเถอะ
สวยสวย
สวย
วอร์มให้
สุดน้ำมันไปสุดน้ำมัน
ตาย
ที่ชูไม่เล่นดีกว่ายิงไม่โดนเลย
Okay, let's go.
ขวาขวามาหนึ่ง
ซ้ายสองซ้ายสอง บนบนบนหนึ่ง บนหนึ่งซ้ายหนึ่ง
โอ้ที่ไม่ตาย เอาซ้ายมีข้างบนเลย มาเล่นหินอยู่
ไม่ยิงสะบัดคอเลยอะ
เงียบก่อน เงียบก่อนเงียบก่อน
Headshot. Triple kill.
สวยพูด
สวยสวยสวย
ใจเย็นใจเย็น
อะไรเนี่ย
ใจเย็น
All right, let's move out.
สู้ไม่ได้แต่ทำสกอร์ให้ดีที่สุดใจเย็น บนบนบนสวย
สวย
เฮ้ยทีทูเจ็บทีทูเจ็บทีทูอยู่ซ้าย
เดียวไม่ตายวะ
สวยสวยทีทูตัวท้ายเจ็บมากเจ็บมาก เล็งดีเคาน์เตอร์ล้อมอือหือ
โอ้โอ้
อ้อม
โอ้โห
โมเมื่อกี้มันยิงได้ไงอะทำไมไม่เห็นหัว
ใจเย็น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 
สแนปแน่เลยวะ
ตั้งสติไม่ต้องพูดอะไรเยอะเพื่อน
Mission fail.
มันสแนป เอา
Okay, let's go.
ใจเย็น
ยิงไม่โดนเลยว่ะไอ้เหี้ย
เออไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งโทษอะไร อย่าเพิ่งตื่นกัน ออมออมออมไม่ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ตายหนึ่งตายหนึ่งเหลือบนเหลือบนเหลือบนตัวท้าย บนไม่ผิดนะเฮ้ยบนบนบนอยู่บน โอ้โหไอ้เหี้ยอยู่กลางแล้ว มาดิเหี้ย ใครอยากวัดเชิงตะกอนวะข้าใครอยากวัดเชิงตะกอนวะ
พี่ซูมลงอยู่
ใครอยากวัดโอ้ยไอ้เหี้ยไม่ตาย
ถ้าหาตัวมันไม่เจออะ
ซูม
บ้าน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 จุดเกิดสายบ้านจุดเกิดสายก่อนทางขึ้นบน
อยู่ทีละที สวย
สวย
Okay, let's go.
ไอ้เหี้ยมาเอาดีได้ตอนตานี้ไอ้สัตว์เอ้ย ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยบนบนสวยเพื่อน หน้ากูหน้ากูหน้ากูเฮลิคอปเตอร์
ยังไม่ตายเลย โอ้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ตายอีกแล้วไอ้ตัวเนี้ยพูดหลายรอบแล้วกูยิงไม่ตาย
ข่วย ตัวเฮลิคอปเตอร์เพื่อน
อยู่ไหนนะ
คอปเตอร์ข้างล่างอะ ตรงช่องข้างๆไอ้เหี้ยก่อนขึ้นข้างบน
โหแม่งเปิดไอ้นี่ด้วยเปิดมุมมองด้วย
โอ้ทุเรศดีว่ะชอบ
อยู่ข้างล่างพี่
ไม่ต้องรีบเพื่อน
ไอ้เหี้ยหลุมมุมมุมมันไม่เปรียบเหรอ
ไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องออกไม่ต้องออกใจเย็น ถ้าถ้าไม่รีบมึงก็รอดิวอะ จริงไม่ต้องออกหรอก
ยังอยู่จุดเดิมอยู่พี่
อยู่อย่างนี้แหละ มึงมึงไม่ต้องรีบมึงรอดิวไปเลย
ถ้ามันยิงคาดามันยิงได้แต่มุมเนี้ย
อืมมึงรอดิวไปเลย สองนาทีนั่งแช่อิ่มแช่บวยเลย ไม่ต้องออกเพื่อนไม่ต้องออกใจเย็นนั่งอยู่อย่างเงี้ย นั่งอยู่อย่างเงี้ยแหละเพื่อน กดแซดนอนได้นะ
แบบวอลซีด้วยวะ
เหมือนครับ เหมือน พับจี วอซี ไม่ต้องออกอยู่อย่างนี้เพื่อนใจเย็นเดี๋ยวมันก็ใจร้อนมาหาเราเองแหละ มึงมึงมึงต้องใจเย็นกว่ามันเว้ย
ปาระเบิดไม่ได้เหรอ
ระเบิดขวัญได้สงครามจิตวิทยาเพื่อน นิ่งๆไว้
มันจะเล็งฝั่งนี้รอแล้วมันไปดูฝั่งนั้น ไอ้เหี้ยโอ้โห
บอกว่าอย่าใจร้อนเพื่อนมึงไม่ฟังกูเลย
อยู่มุมนู่น
ไอ้เหี้ยมึงไม่เชื่อกูอ่ะ
Mission fail.
บอกได้
Okay, let's go.
มันไม่เชื่อใจกันเลยอ่ะ ไม่เป็นไร ระวังบนเหมือนเดิมนะ อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งตานี้อยู่ล่างไอ้เหี้ยตรงซอก น่าจะย้ายละ
มาบนสองเพื่อน เอเอห้า
แป๊บแป๊บ
ตัว
บนมันเหรอ
ไม่บ้านบ้านบ้านเกิดบ้านเกิดไอ้เหี้ยติดคุยเลยวะ เอาไม่ตายเม็ดเดียวไม่ตาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนระวังระวังขวาขวาขวาข้างบนเล็งมึงอยู่ หลังหลัง ไม่ไม่มีนะไม่มีนะ reload ก่อนโหลดก่อนโหลดก่อน
อืม
Blue team win.
จีจี ยิงไม่โดนแต่คนแตก
โอเคโอเคไม่เป็นไรเพื่อน ไงเราก็ไม่ได้
เอหน้าเสริมล็อกพี่เมื่อกี้กูยิงใครไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอบคุณครับ